ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง รัตนัตตยานุภาเวนะ รัตนัตตยัสสะ เตชะสา ทุกขโรคภยาเวราสุขาสุปัททวา อเนกาอันตรายาปิ มุนินโท เตชะสา ชยสิทธิธานังลาภังโสตถิภาคยังสุขังพลัง ติอายุวัณโณจะโภคัง